อันนี้ก็จะเป็น อุปกรณ์ของเราเดี๋ยวซึ่งวันนี้นะครับเราจะมา ว่ากันด้วยเรื่องของการกาง ทาร์ปหรือฟลายชีทนะครับ ที่มีขนาดใหญ่นะครับ ก็ สำหรับฟลายชีทตัวนี้ก็จะของผมก็จะเป็นขนาดใหญ่นะครับ เป็น ห้าจุดห้าคูณสี่จุดห้า นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีกางคนเดียวนะครับ ว่าจะกางกันยังไงนะครับ เราก็จะมีอุปกรณ์หลักๆก็วันนี้ใช้เป็น สมอยาว สามสิบ เซนนะครับ มีตัว ลดแรงกระชากเชือกนะครับ แล้วก็มี เอ่อ แล้วก็มีเชือก ก็จะมีกางด้วยเสาสี่ต้นนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีกางกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่เราจะกางนะครับ เราก็ดู ดูทำเลที่เราจะกางก่อนนะครับ ก็จะใช้เสาสี่ต้นครับ นี่ก็จะเป็นเราจะกางอยู่ในระหว่างนี้นะครับ ครับ เดี๋ยวเริ่มกางเลยนะเราก็จะ เริ่มกันด้วย ไป วาง layout ก่อนนะครับ ว่าเราจะ เริ่มจากตรงไหนบ้างนะครับ โดยที่ไปดูที่จุดตั้งตั้งต้นก่อนนะครับ ก็อันนี้จะเป็น ตรงนี้จะเป็นจุดตั้งตั้งต้นนะครับ จุดตั้งต้นเราก็ วาง ครับ แล้วก็ สมอ นี่นะครับ เราก็จะวางสมอไว้สองจุดนะครับ อันนี้คือ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันจะต้องไปสิ้นสุดตรงไหนนะครับ วิธีนี้เราจะใช้ เชือกนะครับ นี่นะครับ เราจะวางเชือก ไว้นะครับ นะครับ เราก็จะดูว่ามันจะต้องสิ้นสุดตรงไหน ครับ คือกางด้วยวิธีนี้นะครับ มันจะมีพื้นที่ใช้สอยด้านหน้าเยอะนะครับ อันนี้ก็คือ จุดสิ้นสุดของ ทาร์ปที่เราจะกางนะครับ ก็จะสิ้นสุดตรงนี้นะครับ คราวนี้ เดี๋ยวเราจะมาตั้งเสากันก่อนนะครับ ก่อนที่จะกางทาร์ป ปักหลักตรงนี้เนาะ อ่ะ เราก็จะปัก ปักให้เอียง สี่สิบห้า องศานะครับ เอียง สี่สิบห้า องศาทั้งสองต้น โอเค แล้ว เราจะใช้เชือกที่ ที่เกียร์มาแต่อันนี้จะเป็นเชือกยาว ทั้งหมด เจ็ด เมตรนะครับ แบ่งเป็น แล้วก็แบ่งครึ่งนะครับ เส้นละ สามเมตรห้าสิบ นะครับ เราก็จะใช้ ตัวนี้ล้างนะครับ นะครับ เกาะ อ่ะนี่นะครับ เราจะตั้งให้ให้ให้มันเอียงไว้อย่างนี้เพื่อให้เสามันไม่ไม่ล้มก่อนนะครับ ขั้นแรก แล้วก็จะมาใส่ตัว รั้งเชือกอีกทีนะครับ เกาะคาราบิเนอร์ ครับ ครับเกาะคาราบิเนอร์อีกทีหนึ่งอ่ะ ก่อน อันนี้ก็เสร็จแล้วฝั่งหนึ่ง ต่อไปเราก็จะมาตั้ง ของอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นะครับ เพื่อที่จะ ขึงเสาของฝั่งนี้นะครับ เราก็จะเล็งให้มันตรงกับตัวที่เราตั้งไว้นะครับ เพื่อมาจากปลายเชือกหนึ่งเมตรนะครับ เผื่อออกมาหนึ่งเมตร ครับ คราวนี้ก็ เกาะคาราบิเนอร์ได้เลย ครับ แล้วก็ เอา เชือกคล้องได้เลย ครับคราวนี้เราก็จะมาตั้งเสานี้ละ เนาะก็ ครับ ก็จะตั้งแล้วก็ ตึงเชือก นะครับ ก็จะง่ายอันนี้ขึ้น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 โค้งของ เสาที่จะกางฟลายชีทได้ละ อ่าเห็นไหมครับ ก็จะได้ละ อ่า อันนี้ก็จะพอ มองได้เป็น โครง ได้แล้วใช่ไหมครับ อ่า ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะเอา ฟลายชีทหรือตัวทาร์ปของเราเนี่ยครับ ที่คล้อง carabiner นะครับ ตรงกลางเอาไว้แล้วนะครับนี่นะครับ เกาะเข้าที่ ตัวเชือกนะครับเชือก ที่เราเตรียมไว้คือจะเป็นเราจะผูกด้วยเงื่อนพูเงื่อนพูสิกนะครับ นี่นะครับแล้วก็เกาะเข้าไปเลย ด้วยเงื่อนพูสิก ปึ๊บปรับมาด้านหน้าหน่อย ต่อมาครับ ก็มาเกาะอีกฝั่งหนึ่ง อ่าอันนี้ลมแรง นี่นะครับเกาะอีกฝั่งหนึ่ง อ่า คาราบิเนอร์เกาะอีกฝั่งหนึ่งเสร็จปุ๊บคราวนี้ มันยังจะหย่อนอย่างนี้ใช่ไหมครับเราเราจะตั้งนะครับอันนี้ในลักษณะกลางในพื้นที่ลมแรงนะครับ อ่า เราก็จะตั้ง เงื่อนเราให้มันตึง อ่า ครับพอได้แล้วก็ คราวนี้เราจะใช้ตัวเชือกเนี่ยเป็นสันสันกลางของทาร์ปนะครับ เพื่อให้มันเพิ่มความแข็งแรงเราก็จะเอาทาร์ปเนี่ย ค่อมเชือก อันนี้ลักษณะกางในลมแรงแล้วก็กางคนเดียวนะครับ จะใช้วิธีนี้ จะสะดวกแล้วก็รวดเร็วนี่ เสร็จแล้ว อ่ะ คราวนี้เราก็มาตั้งเชือกให้ตึง ตามที่เราต้องการได้เลย ต่อไปนะครับก็อีก เสาอีกหกต้นนะครับ อีกหกต้นก็จะ รั้งเชือกนะครับก็เชือกเราเรามีมัดไว้อยู่แล้ว ครับ โอเค ครับ อันนี้ก็มาถึงหูนี้อ่ะอันนี้พอจะมองเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับว่าวิธีการกางก็จะกางง่ายนะครับไม่ต้องใช้สองคนสามคนแล้วก็ ไม่ต้องมาคอยจับเสาไว้นะครับอันนี้สำหรับกางทาร์ปใหญ่นะครับ ก็ การการทาร์ปมันมี ก็มีหลายวิธีนะครับซึ่งซึ่งอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ผมส่วนใหญ่จะเลือกใช้ประจำนะเพราะว่ามันกางง่าย แล้วก็สะดวก ได้ครับ โอเคครับอันนี้เราก็จะมา ค้ำเสากลางไว้นะครับ นี่ที่การตั้งเสากลาง โอเค อ่านี่เราก็จะปักไว้ก่อนเพราะดินที่นี่นิ่มนะครับก็จะปักง่าย ได้ไหมพี่ ได้ โอเค ครับอันนี้เราก็จะกางเสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ โอเค ครับเดี๋ยวเรามาสรุปรูปแบบการกางทาร์ปของเรานะครับว่าเป็นแบบไหนเนาะเรากางเป็นแบบมีสันกลางจากเชือกที่เป็นเอ่อ lead line นะครับ lead line tarp เราเรียก lead line tarp นะครับภาษาที่เราเรียกกันทั่วไปเนาะ ข้อสำคัญของ การกางแบบนี้นะครับก็คือ lead line tarp ต้องแข็งแรงนะครับแล้วก็เงื่อน Prusik นะครับต้องแข็งแรงเชือกที่จะทำเงื่อน Prusik นะครับ คราวนี้ ตัวลดแรงกระชากถามว่าจำเป็นไหม จำเป็นในพื้นที่ พื้นที่ที่ ลมแรงนะครับ มันจะช่วยลดแรงกระชากแรงสะบัดของ ทาร์ปหรือฟลายชีทนะครับ จุดสำคัญข้อที่สองนะครับ เสา เสานะครับต้องมีขนาดใหญ่นะครับเพราะว่าเราต้องรับแรงดึงหรือแรงกระชากสูงนะครับ carabiner นะครับ ต่อไป carabiner ก็จะต้องเป็นตัวใหญ่ที่มีความแข็งแรงนะครับ เชือกนี่ก็ต้องมีความแข็งแรงนะครับ เราตอนนี้เราใช้ทั้ง lead line แล้วก็ทั้ง เงื่อน Prusik เนี่ยเราใช้เป็นเชือก ที่ที่เป็น paracord นะครับ ขนาด สี่มิลนะครับค่อนข้างแข็งแรง จุดหลักนะครับ
เออ หาซื้อลอตเตอรี่ยังทันได้
ต่อไปก็เสาด้านข้างนะครับ ต้องแข็งแรง อันนี้ก็จะใช้เป็นเสาอลูมิเนียมนะครับ ยี่สิบแปดมิลก็แข็งแรงนะครับ หลักๆก็จะมีแค่แค่นี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น พื้นที่ที่เราเหลือ นะครับ ใช้งาน โอเค ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้มีความสุขในการออกมาใช้ชีวิตกลางแจ้งออกมา Camping กันนะครับ